สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ เรื่องราวตอนนี้ฮะจะมาถามคุณผู้ชมว่ายังอยากใช้ไม้เซลฟี่ดีๆ สักอันหนึ่งไหมครับ วันนี้ฮะผมสั่งซื้อเจ้าตัวนี้มาจาก Lazada ครับ เจ้าตัวนี้เป็นไม้เซลฟี่ฮะถามว่าเท็ดดี้เอาไม้เซลฟี่มารีวิวทำไมเขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองจนเลิกใช้กันไปก็ต้องเยอะแยะแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าไม้เซลฟี่ตัวนี้มันมีดีจริงๆนะครับเจ้าไม้เซลฟี่ตัวนี้ฮะยี่ห้อ xiaomi ครับผมมียี่ห้อด้วยนะยี่ห้อ xiaomi ฮะผมเป็นยี่ห้อที่จะครองโลกอีกไม่นานนี้หรือยังไงก็ไม่รู้รู้สึกว่าขายอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะสากกระเบือยันเรือดำน้ำอะไรพวกนี้ฮะเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งเจ้าไม้เซลฟี่ตัวนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นแค่ไม้เซลฟี่ฮะคุณผู้ชมฮะมันสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้หลากหลายมากๆเลยครับคุณผู้ชมฮะสังเกตนะครับผมเจ้าหัวตรงนี้ฮะสามารถที่จะหมุนได้ครับผมนี่ฮะเวลาหมุนนะฮะเขาจะเป็นล็อกกึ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 กแบบนี้ครับผม นาทีแรกที่เราดึงเจ้าตัวนี้ออกมาจากกล่องนะครับเราสัมผัสฮะไม่ใช่สัมผัสเราสัมผัสได้ถึงความเฮ้ยมันโอเคนี่หว่ามันไม่ได้วัสดุตอกต่อยกิ๊กก๊อกเลยคือจับมาปุ๊บรู้เลยว่าเฮ้ยวัสดุดีแน่นอนครับผมเพราะอย่างผมอยู่แม่สายเนาะแล้วหลายๆคนรู้จักอ่ะผมก็จะเจอเจ้าพวกไม้เซลฟี่99 20 บาทเรื่องพวกนี้เยอะมากเลยฮะในขณะที่พอเราจับเจ้าตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเราสัมผัสได้ถึงความแตกต่างว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ของกิ๊กก๊อกนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้กันครับไม้เซลฟี่ตัวนี้ครับเขามาพร้อมกับรีโมทฮะรีโมทที่จะอยู่ในกล่องด้านล่างนะครับบางคนเปิดกล่องออกมาปุ๊บหารีโมทไม่เจอเฮ้ยเขาไม่ได้ให้รีโมทฉันมาด้วยจริงๆเขาให้มาเรียบร้อยฮะอยู่ในกล่องด้านล่างนะฮะคุณผู้ชมครับเจ้าตัวนี้ฮะราคา 400 บาทฮะประมาณนี้ฮะบวกลบแล้วแต่ว่าจะเจอเจ้าไหนแต่ว่าเท็ดดี้ฝากลิงก์ของ Lazada ไว้ให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับลองไปค้นหาจากลิงก์ที่เท็ดดี้ฝากไว้ฮะคุณผู้ชมชอบใจอันไหนสั่งซื้อได้เลยครับผมเรามาดูในส่วนของด้ามจับฮะด้ามจับตรงนี้ครับผมสามารถที่ยืดหดได้ครับคุณผู้ชมฮะยืดหดได้นะฮะประมาณ1ศอกฮะ30-40 เซนติเมตรครับนับมาถึงตรงนี้นะฮะจากด้ามตรงนี้ครับผมยืดหดได้ฮะวัสดุที่ใช้เนี่ยตอนแรกผมก็กังวลว่าเฮ้ยมันจะก๊อกแก๊กก้องแก๊งน่ารำคาญหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เลยฮะขยับนี่แบบเฮ้ยแข็งแรงทีเดียวเลยครับคุณผู้ชมฮะเวลาจะใช้เสร็จนะเราก็หดเข้าไปเหมือนเดิมครับนอกเหนือจากนั้นฮะในส่วนด้ามจับฮะก็เป็นแบบ tripod ด้วยครับ tripod ฮะก็เนี่ยฮะ tripod tripod ออกเสียงยังไงเนี่ยมันสามารถที่จะตั้งได้ฮะในขณะที่ตั้งได้ตรงนี้นะครับผมเราจะใช้เจ้าตัวนี้จับโทรศัพท์มือถือของเราฮะใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับจะจับแนวตั้งก็ได้ครับคุณผู้ชมฮะหรือจะปรับเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้ครับใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับแนวตั้งแนวนอนจะก้มจะเงยก็สามารถที่จะปรับได้ตามนี้เต็มที่ฮะก้มได้เงยได้ครับผมหันซ้ายหันขวาได้ฮะนี่ฮะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ด้วยนะครับเนี่ยสมมุติเราอยู่ตรงนี้นะเราได้มุมองศาดีละขาตั้งมันแน่นพอละเราก็สามารถที่หมุนกลับมาได้ครับถ่ายด้านหน้าด้านหลังได้ และตัวสำคัญนะครับอยู่ที่เจ้ารีโมทตัวนี้ด้วยครับมา ตัวยึดรีโมทตรงนี้เขาจะเป็นพลาสเป็นยางนะฮะคุณผู้ชมฮะติดค่อนข้างแน่นทีเดียวครับผมติดสัญลักษณ์ยี่ห้อหมี่ไว้เรียบร้อยฮะมิฮะบางคนออกเสียงมิฮะบางคนออกเสียงหมี่ฮะเจ้ารีโมทตัวนี้นะครับสามารถที่จะ compare ฮะผ่านระบบบลูทูธนะครับผมกับโทรศัพท์มือถือของเราได้ฮะแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวครับไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อแบตเตอรี่ที่ไหนแบตเตอรี่กระดงกระดุมพวกนี้ครับเจ้าตัวนี้ฮะคุณผู้ชมสามารถใช้สายชาร์จแบบไมโคร USB ธรรมดามาชาร์จได้เลยครับผมเห็นไหมฮะก็ชาร์จตรงนี้ให้เรียบร้อยครับจากนั้นทำการ compare ครับผมโดยการเชื่อมโยงกับเจ้าโทรศัพท์มือถือของเราครับผมโดยการใช้โหมดของบลูทูธครับวิธีการเชื่อมโยงก็ไม่ได้ยากเลยฮะกดเจ้าตัวนี้ค้างไว้ครับคุณผู้ชมฮะ กดเจ้าตัวนี้ค้างไว้นะครับแล้วเขาจะมีไฟแวบๆแวบๆเอาแบบโหมดเอามาฮะมันจะมีไฟตรงนี้แวบๆเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับผมจากนั้นฮะเราใช้โทรศัพท์มือถือของผมครับผมสมมติตรงนี้เป็น iPhone ทำไมต้องสมมุติเนี่ยมันเป็น iPhone อยู่แล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะ อุ้ยแบบหมดเหมือนกันครับผมขออนุญาตใช้เป็น Android แล้วกันนะฮะเอาอะไรก็แบบหมดไปหมดครับผมทีนี้ฮะพอเราใช้ตรงนี้ครับเราก็แค่เปิดบลูทูธของเราขึ้นมาครับผมเปิดบลูทูธของเราขึ้นมาฮะเขาจะทำการค้นหาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้ฮะมันชื่ออะไรยังไงครับผมเราค้นหาเสร็จเรียบร้อยนะครับในการเปิดบลูทูธตรงนี้เราก็สามารถที่จะแตะเพื่อทำการเชื่อมโยงเข้าไปกับตรงนี้ได้เลยครับรอแป๊บนึงให้เขาค้นหาเจอครับคุณผู้ชมฮะและเมื่อเขาค้นหาสัญญาณเจอแล้วนะครับชื่อว่า XMZPG ตรงนี้ฮะเราก็แตะเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมฮะทำการเชื่อมโยงกับบลูทูธนะครับเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยการจับคู่บลูทูธนะฮะต้องการจับคู่ไหมเราก็ตกลงครับผมตกลงโชะเข้าไปเลยครับผมเรียบร้อยฮะเพียงแค่นี้ครับเจ้าตัวไฟกระพริบกระพริบตรงนี้มันก็จะดับลงฮะจากไม่ใช่ดับลงฮะมันก็จะเลิกกระพริบครับแล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แทนทีนี้เวลาที่เราต้องการจะใช้งานครับคุณผู้ชมครับเราเปิดกล้องเรามาแบบนี้เนาะเปิดกล้องมาเรียบร้อยฮะแล้วเราต้องการจะถ่ายรูปนะเราก็แค่กดตรงนี้ครับโชะเข้าไปฮะถ่ายรูป1รูปครับคุณผู้ชมฮะถ่ายรูป2รูปครับแชปแชปแชปแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะสามารถใช้ถ่ายรูปได้นะครับแต่ว่าถ่ายวิดีโอได้ไหมถ่ายวิดีโอลองมาดูวิดีโอกันนะครับผมเข้าใจว่าไม่น่าจะได้นะถ่ายวิดีโอแต่เดี๋ยวลองดูฮะได้หรือเปล่าไม่รู้เอาถ่ายวิดีโอได้ครับคุณผู้ชมฮะปลาดุกว่าถ่ายวิดีโอได้ด้วยครับกดไป1ครั้งถ่ายวิดีโอกด1ครั้งหยุดฮะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ครับผมโดยปกติที่ผ่านมามันจะถ่ายได้แต่รูปถ่ายวิดีโอไม่ได้ครับเจ้าตัวนี้สามารถจะถ่ายวิดีโอได้ด้วยโดยมีระยะการใช้งานบลูทูธอยู่ที่ประมาณ10 เมตรครับคุณผู้ชมครับและเวลาที่เราเลิกใช้นะครับเราก็แค่กดเจ้าปุ่มนี้ค้างไว้ฮะคุณผู้ชมครับกดค้างไว้ฮะปั๊บแป๊บเดียวมันก็ดับออกไปกระพริบกระพริบกระพริบแล้วดับแบบนี้ฮะแบตหมดก็เสียบชาร์จเข้าไปใหม่ครับไม่ต้องเสียเวลาวิ่งในการหาแบตเตอรี่ครับเวลาเราจะใช้แบบ เดินไปเดินมาถ่ายรูปก็กดถ่ายจากตรงนี้ได้เลยแต่หากต้องการเฮ้ยถ่ายรูปไกลๆหน่อยก็ยืดออกมาฮะคุณผู้ชมครับยืดออกมาฮะแล้วหลังจากนั้นก็เดินไปห่างๆและถ่ายได้ครับทีนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นแค่นักท่องเที่ยวธรรมดาทั่วไปจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นบล็อกเกอร์ต่างๆที่ต้องการจะใช้โทรศัพท์มือถือในการทำงานเป็นหลักนะฮะต้องขอบอกไว้เลยว่าเจ้า xiaomi ตัวนี้ฮะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากในราคาเพียงแค่ประมาณ 400 บาทครับคุณผู้ชมฮะได้วัสดุที่ดีที่สามารถจะปรับองศาทิศทางได้แบบ รอบเลยนะฮะจะก้มจะเงยจะทำอะไรก็ได้แถมมีรีโมทครับผมที่สามารถทำให้เราถ่ายรูปก็ได้ถ่ายวีดีโอก็ได้ไม่ต้องคอยเสียเวลาไว้หาที่ตรงนั้นถ่ายแล้ววิ่งไปวิ่งมาไม่ต้องฮะกดทีเดียวก็ถ่ายได้เลยแถมอย่าลืมนะครับมีขาตั้งให้เราเรียบร้อยฮะณวันนี้นะฮะเท็ดดี้ในฐานะที่เป็นยูทูบเบอร์บอกได้เลยว่าตัวนี้คุ้มค่ามากๆฮะคุณผู้ชมลองไปคลิกและสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับอันนี้ก็บอกตรงๆเลยนะครับว่าขนาดไม่ได้ขายเองนะฮะแล้วเอาตัวนี้มาเพื่อจะใช้งานเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรประมาณนี้ครับเรารู้สึกว่า400 บาทของเราเนี่ยมันคุ้มค่าจริงๆกับการใช้เจ้าตัวนี้ฮะเราหมุนนะครับผมกลับหน้ากลับหลังแบบนี้ได้สบายมากเลยเนี่ยกดถ่ายโอ้โหยืดก็ได้ขาตั้งก็มีฮะแทนที่ต้องไปพกอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับพกขาตั้งพกไม้เซลฟี่พกรีโมทอะไรนู่นนี่นั่นฮะไม่ต้องครับวันนี้ฮะซื้อเจ้า xiaomi ตัวนี้มาใช้ก็โอเคแล้วนะครับรับรองว่าเป็นไม้เซลฟี่นะครับเป็นขาตั้งที่คุ้มค่ามากๆซื้อทีเดียวแล้วใช้งานแบบอย่างยาวๆไปเลยฮะวัสดุก็อย่างที่บอกครับไม่ได้กองแก๊งอะไรเลยฮะและหากชอบใจอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Zad Channel ของเราครับพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวัน 2 ทุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ